ยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกรของวงการ เคยสงสัยไหมว่าทำไมโอเปร่าถึงต้องดูอลังการงานสร้างขนาดนี้ หากพูดถึงโอเปร่าที่เป็นมหากาพย์แห่งความรัก ต้องมีชื่อไอดาและทอสกาติดโผแน่นอน วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังความ grand ของทั้งสองเรื่อง ก่อนปักหมุดไปดูเวอร์ชั่น Samara Opera and Ballet Theatre คณะชื่อดังจากรัสเซีย ที่กำลังจะเปิดการแสดงที่ไทยในเดือนตุลาคมนี้ เริ่มกันที่ความยอดเยี่ยมของไอดาเรื่องราวความรักต้องห้ามระหว่างหัวใจกับชาติบ้านเมืองที่เข้มข้นจนต้องคารวะ บทประพันธ์ชิ้นเอกของจูเซปเป้ แวร์ดีคีตกวีชาวอิตาเลียนที่ได้รับโจทย์สุดพีคให้แต่งโอเปร่าเพื่อฉลองเปิดโรงละครแห่งใหม่ในกรุงไคโรจากผู้ปกครองสูงสุดของอียิปต์ณขณะนั้น เรียกได้ว่าการแต่งเรื่องนี้งานช้างระดับรัฐ ไม่แปลกใจเลยที่ไอดาจะกลายเป็นโชว์ระดับโลก และมักถูกจัดการแสดงกลางแจ้งเพื่อความยิ่งใหญ่อลังการแบบเต็มพิกัด อย่างที่โรงละครโรมันโบราณอารีนาดิเวโรนาในอิตาลีที่ยิ่งอลังการไปอีก จะถูกยกมาให้คนไทยดูสดๆที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ต่อด้วยความยิ่งใหญ่ของทอสกาโอเปร่าดราม่าที่ชวนให้ลุ้นจิกเบาะเต็มไปด้วยการตัดสินใจที่เข้มข้น และองค์ประกอบที่พาเราหลุดเข้าไปในโลกของตัวละครได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นเพลง Vissi d'Arte ที่ดังเป็นพลุแตกบทเพลงที่ถ่ายทอดความเจ็บปวด และเป็นคำถามที่ทอสกามีต่อพระเจ้า ว่าทำไมผู้หญิงธรรมดาธรรมดาอย่างเธอ ที่อุทิศชีวิตให้ศิลปะและความรักถึงต้องเจอกับจุดจบที่โหดร้ายแบบนี้ หรือจะเป็นฉากฆาตกรรมที่เขาว่ากันว่าสมจริงและรุนแรงมาก รวมถึงฉากจบที่ต้องขออุบกันไว้เลยว่าเป็นหนึ่งในฉากที่สะเทือนใจที่สุดในประวัติศาสตร์โอเปร่าถึงขนาดที่สมัยก่อนนักแสดงต้องเล่นจริงเจ็บจริงกันมาแล้ว และเพื่อเป็นการตอกย้ำความเกรียงไกรของทั้งสองโชว์ ปีนี้คือโอกาสสุดพิเศษเพราะไอดาและทอสกากำลังจะมา landing จัดแสดงแบบเต็ม max ที่ประเทศไทย โดย Samara Opera and Ballet Theatre การันตีความอลังการด้วยฉากที่ยกมาทั้งชุดพร้อมทัพนักแสดงและวงออเคสตราเพื่อมอบประสบการณ์ระดับโลกที่สมบูรณ์แบบให้คนไทยโดยเฉพาะ อย่าพลาด พร้อมเปิดม่านการแสดงแล้วทอสกาวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และไอดาวันพฤหัสที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถจองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Thai Ticket Major